สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี หรือในอีกชื่อเรียกหนึ่งในยุคสมัยนี้เรียกว่าสิงห์บลูนะครับทีมเชลซี ในยุคของกุนซือคนใหม่ครับเอนโซ มาเรสกาที่ดึงตัวมาจากทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องขออนุญาตครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันนิดนึงนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่าเชลซีในยุคนี้เป็นอย่างไรครับภายใต้การทำทีมของเอ็นโซ มาเรสกา หลังจากออกสตาร์ทอย่างกระท่อนกระแท่นครับต้องใช้คำนี้ได้หรือเปล่า จริงๆก็ไม่ได้กระท่อนกระแท่นอะไรนะ เพราะว่าแมตช์แรกอะสิ่งที่เชลซีต้องเจอ นั่นก็คือการเปิดสนามมาพบกับทีมเรือใบสีฟ้าครับ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีก4สมัยซ้อน ฉะนั้นไม่มีใครคาดหวังครับว่าแมตช์นี้เชลซีนั้นจะเล่นได้เหนือความคาดหมายได้อย่างไร แต่การต่อสู้ในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนั้นครับอาจจะแพ้จริงๆด้วยสกอร์ห่างกัน2-0 แต่ทว่ารูปเกมของเชลซีครับไม่ได้ย่ำแย่เลยนะเรียกว่าแพ้แบบสู้ได้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายการเข้าทำประตูการจบสกอร์มันยังไม่เฉียบคมพอ นัดแรกถูกวิจารณ์พอสมควรครับกับเรื่องของนักเตะ ที่ใช้นักเตะเก่าของฤดูกาลก่อนล้วนๆทั้งๆที่ฤดูกาลใหม่มีการเสริมทัพเข้ามาอย่างมากมายแต่ผมเชื่อในเหตุผลของเอนโซ มาเรสกาครับว่ามันคือการทดลองนักเตะของเขาเพราะสำหรับเขานี่คือนักเตะใหม่ทั้งหมด ยกเว้นคีแนน ดิวบลีฮอลคนเดียวที่เขาดึงมาด้วยกันจากเลสเตอร์ซิตี้ ผ่านนัดแรกไปครับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีต่อเชลซีไม่ได้ส่งผลให้เชลซีนั้นรู้สึกว่ามันครั่นคล้ามหรือน่าหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้นกับยุคใหม่ภายใต้การทำทีมของเอนโซ มาเรสกา นัดต่อมาครับมีช่องว่างให้เว้นระยะ1เกมนั่นก็คือการเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เอาชนะทีมเซอร์วิสไปได้สบายเท้า 2-0 ทีนี้ออกไปเยือนกับวูฟแฮมตันครับเอาชนะแบบขาดลอยเลย2-6ระเบิดฟอร์มกันแบบ ในลายของโนรีบาดิเอเก้ครับที่โดนกดดันมากมายว่าเป็นปีกที่เลี้ยงอย่างเดียวนะไม่มีความเล่นกันเป็นทีมอะไรเนี่ยเขายิงคนเดียวแฮตทริกครับวันนั้นระเบิดฟอร์มนี่ไม่เท่าไหร่นักเตะหลายๆคนในทีมเริ่มแสดงความมั่นใจออกมาครับนิโคลัสแจ็คสัน จากดาวยิงนี่เรียกว่าถูกกล่าวหาว่านี่คือสากกระเบือเคลื่อนที่ของทีมเชลซีตอนนี้กลายเป็นนิวด็อกบาร์ซะแล้วนะสำหรับนิโคลัสแจ็คสันก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันจะบอกว่า ในตอนที่2ที่เปิดมาแล้วเจอกับทีมวูฟแฮมตันเนี่ยมันก็สร้างความหวังให้อย่างมากมายนะครับมาสะดุดนิดนึงตรงที่ว่าเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซทำได้แค่เพียงเสมอ แต่ทีเนี้ยพอผ่านมาถึงแมตช์ที่ 3 เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ line up ครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเชลซีเริ่มเห็นรูปเห็นร่าง มองตัวตนออกและนักเตะใหม่ผสมนักเตะเก่า คนไหนควรจะได้ลงตัวจริงในตำแหน่งไหนใน 11 ตัวจริง ตอนนี้มันเห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ แฟนเชลซีก็คงจะเห็นภาพแบบเดียวกัน หลังจากนั้นครับเชลซีก็ยังเก็บชัยชนะได้เรื่อยๆครับ โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจนปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับ 4 ของตารางคะแนน ซึ่งผมเชื่อว่าไม่อยู่ในความคาดหวังแรกตามที่แฟนเชลซีคาดหวังไว้ โอเค ตั้งใจคาดหวังแหละว่าทีมนั้นจะกลับมา อยู่ในเส้นทางที่ดีกว่าเดิมครับ แต่ตอนนี้มันดีกว่าที่คาดไว้มาก สตาร์สำคัญที่ต้องไม่พูดถึงไม่ได้ นอกจากตัวผู้เล่นที่เหลือที่รายรอบนะครับ คนที่เป็นแกนกลางของทีมชุดนี้ นั่นก็คือโคพาลเมอร์ครับ ไอ้หนูดาวรุ่งที่ซื้อตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้โอเคมาฤดูกาลแรกก็เปล่งประกายเลยครับ รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม ต่อยอดมาถึงฤดูกาลใหม่ครับ ภายใต้นักเตะที่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเรื่อยๆ แต่โคพาลเมอร์ยังคงเป็นแกนกลางของทีมชุดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเอา 11 ตัวจริงแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ผู้รักษาประตูวันเนี้ยมันยังคงจะต้องเป็นทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสครับ ซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยแสดงความผิดพลาดให้เห็นบ่อยมาก อันเนี้ยผมยังรู้สึกว่ามีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ซานเชสเนี่ยมันถูกสเปคของมาเรสกาตรงที่ว่าใช้เท้าได้ดี แต่วันนี้มันก็เห็นเหมือนกันครับ วันที่เอาชนะไบรตัน 4-2 เนี่ย เอ๊ะ แต่ว่าการใช้เท้าของซานเชสนั้นก็มีความผิดพลาดให้เห็นเยอะพอสมควร แบ็คขวาในเมื่อไม่มีลีเจมครับ มาโลกุสโตก็ต้องยึดตรงนี้ไปก่อน แบ็คซ้ายนี่แหละครับ ที่ผมถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญที่ส่งต่อมาจากยุคก่อนจนมาถึงมือของมาเรสกา ตัวเขาเองบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาโอเคที่สุดในทีมชุดนี้ เอ็นโซ มาเรสกาใช้แบ็คแบบขึ้นมาเล่นเป็นฟูลแบ็ก invert ครับตั้งแต่สมัยอยู่เลสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นปาไลล่า เจมส์จัสตินนะครับเขาพยายามเล่นวิธีนี้ พอมาอยู่เชลซีครับ คนที่เล่นตำแหน่งนั้นมันคือมาร์กูกูเลยาซึ่ง invert ไม่ใช่แค่ invert มาเล่นตรงกลางแบบมิดฟิลด์ตัวรับแบบที่เลสเตอร์ด้วย ขึ้นสูงไปในฐานะเกมรุกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวรับนั้นดีอยู่แล้ว ทั้งเอนโซ เฟอร์นันเดสรวมไปถึงมอยเซสไกเซโด คู่เซนเตอร์ครับ ลงตัวที่สุดยามนี้เป็นเวลลี่โฟฟาน่ากับรีไวโควิลอายุอานามนี่คือกำลังไต่ขึ้นไปในฐานะทีมดาวรุ่งได้กำลังเติบโตไปด้วยกันต้องบอกแบบนี้นะ ปีกขวาโนนี่บาดูเอเก้ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาดีกว่าฤดูกาลก่อนเยอะมาก แกนกลางโคพาเมอร์ ปีกซ้ายนี่เซอร์ไพรส์หน่อย เพราะยืมตัวมาจากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนักเตะตัวยืมครับ ลงเล่นมา 2 นัด 3 นัดเนี่ยเริ่มเห็นเลยครับว่าความสุขที่เขามีในการเล่นฟุตบอลนั้นกลับมาครับเจดอนซานโชทำแอสซิสต์ต่อเนื่องเข้าขารู้ใจกับเพื่อนร่วมทีมนะเรียกว่าทีมมันมีความกลมเกลียวอย่างไม่น่าเชื่อนะเพราะทีมนั้นมี squad depth ที่ใหญ่เกินกว่าทีมอื่นๆนะครับรวมถึงความหลากหลายในแต่ละที่มาของแต่ละคนเอ็นโซ มาเรสก้ากำลังหลอมรวมตรงนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันตรงนี้น่าสนใจมากๆกองหน้าตัวเป้าตอนนี้ยังต้องเป็นนิโคลัสแจ็กสันครับเพราะว่าเปิดฤดูกาลมานี่ฟอร์มดีเหลือเกินนี่คือคนที่รายรอบใน11ตัวจริงครับแต่ตัวสำรองต้องบอกว่าทุกตัวที่ซื้อมามันคือการหวังผลในภาพรวมทั้งหมดกองหน้าเนี่ยมีคนให้สับเปลี่ยนวิธีการเล่นมีสไตล์ให้เลือกเขายังมีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่พร้อมจะสลับลงมายิงประตูในวันนี้นิโคลัสแจ็กสันนั้นจบสกอร์ไม่ได้ยังมีเจ้าเฟลิกครับอดีต wonderkid ทีมชาติโปรตุเกสวันนี้จากที่เคยยืมมาวันนี้กลายเป็นนักเตะตัวที่เซ็นขาดมาแล้วเปโดเนโตจากวูฟแฮมตัน โรมิโอลาเวียนี่ก็พร้อมจะลงสนามลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเพื่อขับเคลื่อนเกมในแดนกลางในวันที่ต้องการพักไกเซโดต้องการพักเอนโซเฟอร์นันเดส โหทิศทางมันน่าสนใจมากๆนะทิศทางมันน่าสนใจมากๆเขาต้องบอกว่าตอนเนี้ยมาเรสกากำลังทำทีมเชลซีครับทีมที่เขาเข้ามาคุมใหม่ ในระยะเวลาอันสั้นเนี่ย ผ่านไปแค่6นัดครับ6นัดนี่มันยังไม่ถึง1ใน4ด้วยซ้ำนะแต่เขาเริ่มกำหนดทิศทางให้กับทีมสิงโตน้ำเงินครามชุดนี้ผมเชื่อว่ามีเป้าหมายในแบบที่เรียกว่าโอเคอาจจะยังไม่ถึงลุ้นแชมป์นะครับแต่การลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเนี่ย ได้แน่นอน เรียกว่าใช้คำว่าลุ้นได้นะไม่ได้บอกว่าจะได้พื้นที่ตรงนี้แต่ฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับนักเตะแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยทุกคนอยู่ในวัยที่กำลังจะก้าวไปสู่ชายหนุ่มชายฉกรรจ์ <laughs> นะจากกำลังพัฒนาจากดาวรุ่งครับเกินดาวรุ่งมาหน่อยกำลังจะเข้ามาสู่ผู้เล่นที่พร้อมจะเป็นแบบจุดพีค แล้วทุกคนมันต้องสู้กันเพราะตำแหน่งเนี่ยสำหรับมาเรสกาคือใหม่หมดถูกไหมครับพอใหม่หมดปุ๊บใครเล่นดีเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสคนนั้นฉะนั้นถ้าคุณลงสนามแล้วคุณต้องทำให้ดีที่สุดและนี่คือสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นกับเชลซีในยุคนี้ มันมีการพลาดง่ายๆน้อยลงเนี่ยแต่พูดอย่างนี้มันก็ดูขัดแย้งนิดนึงเพราะนัดที่เจอไบรตันนี่พลาดง่ายๆเยอะข้อดีตรงที่ว่าพลาดแล้วดันทำในสิ่งที่คู่ต่อสู้พลาด เก็บความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ได้ดีกว่าก็เลยทำให้เก็บชัยชนะได้นี่คือคำของโลกฟุตบอลอยู่แล้วครับเมื่อไหร่ที่คุณเก็บความพ่ายแพ้ของคู่ต่อสู้ได้คุณก็จะเป็นผู้ชนะแล้ววันนี้มันเป็นเชลซีของเอ็นโซ มาเรสกาครับแล้วเดี๋ยวติดตามเชลซีไปพร้อมๆกันเพื่อนๆสาวกสิงห์บลูคอมเมนต์กันหน่อยครับคิดเห็นอย่างไร นะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันหน่อย คอมเมนต์ไม่จุใจเดี๋ยวไปคุยกันต่อในไลฟ์ครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ